ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายวัลย์จะพามาทานอะไรมาติดตามกันได้เลยค่ะ ยำปลากระป๋องนะคะ วันนี้ยายวัลย์จะพากินยำปลากระป๋องค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีข้าวคั่วพริกป่นนะคะ หอมพริกมะนาว ต้นหอมแล้วก็ผักชี ตะไคร้แล้วก็ข่าอ่อนหน่อยนะคะ ที่เราจะใส่นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำปลากระป๋องของเรา ต่อไปเราก็ต้มหอยเชอรี่ค่ะ หอยเชอรี่ใหม่ๆเราก็เลยเอามาต้มค่ะ ต้มจิ้มกับน้ำพริก จิ้มกับแจ่วนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ที่สามก็จะเป็นนี่เราได้ดอกกระเจียวมาค่ะ เป็นกระเจียวแดงนะคะ กระเจียวแดงค่ะ เราก็จะนำมาลวกนะคะ ก่อนอื่นเราก็ เอาเฉพาะเด็ดที่มันใบแก่ใบอะไรออกก่อนนะคะทำให้เรียบร้อยก่อน นี่เด็ดเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปล้างให้สะอาดนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไป ทำนี่ค่ะ ไปลวกค่ะ เอาไปลวกกระเจียวอ่อนๆนะคะ กระเจียววันนี้ได้กระเจียวแดงค่ะ ลวก กระเจียวแดงใหม่ๆ ช่วงที่ฝนกำลังมานะคะ ลวกเรียบร้อยแล้วหวานมากนะคะ อร่อยมากเลย เราจะมากินกับยำปลากระป๋องค่ะ อ่อนๆเลย กระเจียวแดงนะคะ แล้วก็จะ ได้ทั้งสามอย่างขึ้นพร้อมทานแล้วนะคะยำปลากระป๋อง ต้มหอยเชอรี่นะคะ แล้วก็กระเจียว กระเจียวแดงเราก็จะมากินกับยำปลากระป๋องอร่อยมากเลยนะคะ ไม่ขมนะคะ ไม่ขมกระเจียวก็มีประโยชน์ ค่ะ มีประโยชน์เลยค่ะ แก้คอเลสเตอรอลได้นะคะ กระเจียวแดงลดกรดในกระเพาะได้ด้วยค่ะ สรรพคุณของเขาก็มีแล้วก็มีหอยเชอรี่จิ้มกับแจ่วกินกับข้าวเหนียวได้เลย หรือข้าวสวยก็ได้นะคะ อร่อยอร่อยไม่แข็งนะคะ หอยเชอรี่เนี่ยมาลวกใหม่ๆค่ะ ยำของเรา ยำปลากระป๋อง เครื่องสมุนไพรใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อย อร่อยอร่อย คนไหนยังไม่เคยทาน คนไหนยังไม่เคยทำก็ ลองดูนะคะ จิ้มกับ ดอกกระเจียวแดงอร่อยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ